นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าคนรวยของจริงเลยเก็บดอกทุกวัน เสียสมเกียรติอะ
สวนลุงเกียรติเนี่ย
เสียสมเกียรติอยู่ติดอยู่ติดบ้านยายพินนะเก็บดอกทุกวันจ้ะ ตอนนี้โลเท่าไหร่อะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
มะลิถูก
มะลิถูกถ้าวันพระแพงของเยอะ อากาศมันร้อนมะลิจะเยอะ จ้างเก็บโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
อ่าร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเฮ้ยน่ามารับจ้างเก็บปะเนี่ย ออกไม่ไม่พอไม่ทันขายนะเห็นเยอะๆอย่างนี้ไม่ต้องคิดจะมาซื้อนะออกไม่ทันขายจ้ะเพราะว่ามะลิเยอะแถวเนี้ยแถวแถวบ้านยายพินนี่รับรองถ้าใครตามหารักแท้มาเลยจ้ะ ไม่ต้องไปโพสหารักแท้
กูไปได้
ก็แกดูนะฉันได้อยู่ท่ามกลางรักแท้
รักแท้บ้าอยู่ในสวนมะลิ
ก็นั่นน่ะรักแท้อยู่รอบบ้านเลยที่บ้านแถวแถวคนแถวบ้านจะไม่มี มีแต่รักแท้ทางนั้นจะไม่มีการมีโลกสองใบสามใบหรอกมีแต่รักแท้แถวเนี้ย และเป็นหมู่บ้านเป็นในร้อยทั้งหมู่บ้านผู้ชายผู้หญิงในร้อยเพียบจ้ะแถวบ้านน่ะ
ผู้ชายยังร้อยมาลายเป็นเลย
อ่าผู้ชายอ้ายนั่นไงเจ๊ เจ๊เจ๊ว่าจะออกขี่อยู่ <laughs> อิ่มกินข้าวเยอะจัดอันนี้ค่ะ หวานเจี๊ยบ ซื้อมะม่วงกันมาหวานเจี๊ยบนี่จ้ะเมื่อวานเดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อวานเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า ทำ ทำไมอันนี้อันนี้มีมีดอกเยอะใช่ไหมอันนี้มีดอกเยอะแล้วต่อไปทำไมไม่มีดอกใช่ไหม สมเกียรติใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย
อร่อยยี่สิบหกสิบหกสิบหก
สูตรสิบหกสิบหกสูตรเสมอ เห็นไหม เขาจะทยอยใส่ปุ๋ยทีละทีละสองแถวสามแถวอะที่เยอะๆถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยที่เดียวเลยมันจะออกดอกพร้อมกัน ใส่นานไหมว่าจะได้ดอกอ่ะ
ครึ่งเดือน
อ๋อใส่ปุ๋ยครึ่งเดือนก็จะออกดอก เห็นไหมสวยงาม วันหนึ่งได้เยอะอยู่นะเนี่ยแค่ไม่กี่ร่องวันหนึ่งก็เป็นสิบยี่สิบโลแล้วนะ เขาจะทยอยทยอยปันปันปันไปอย่างเงี้ยสมมติว่าทำอันนี้สี่ร่องใช่ไหมแล้วเขาก็จะใส่ไป ขยับขยับวนวนไปจ้ะ เยอะมาก อยู่ติดบ้านยายพินนะใครสนใจจะปลูกมาดูงานได้อยู่ติดบ้านยายพินเลย อันนี้อายุประมาณยังประมาณปีหนึ่งอะจ้ะประมาณปีหนึ่ง เก็บได้ทุกวันนะมะลินี่จะเก็บได้ทุกวันเลยวนได้ตลอดเลย อันนี้ก็เริ่มทยอยมีเห็นไหม อ๋ออันนี้คลึถึงอันนี้ครุดอกครุมาถึงอันนี้ อ๋อเขาวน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 ไป แล้วก็ตัดกิ่งมัน เห็นไหม สวยงามมากไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะว่าเก็บดอกทุกวันเก็บดอกได้ทุกวันจริงๆจ้ะ แล้วก็แถวบ้านยายพินจะเป็นหมู่บ้านที่ร้อยมาลัยคนร้อยมาลัยเยอะจ้ะร้อยมาลัยทำริบบิ้นมาลัยขายเยอะมาก มีตลาดขายส่งต้นไม้ดอกไม้อะต้นต้นไม้ไม่มีนะต้นไม้ต้องสั่งแต่ถ้าดอกไม้อุปกรณ์ร้อยมาลัยเนี่ยจะมีเลยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวยายพินเก็บไปให้ดูนะเนี่ยเขาจะเก็บดอกประมาณเนี้ยนะเห็นไหม เนี่ย เก็บไว้ยายพินเคยรับจ้างเก็บ สวยงามมากเลย มันต้องเก็บเช้าเช้ามันจะใหญ่กว่านี้จ้ะ อันนี้คือดอกหลงเมื่อเช้านี่ที่เขาเก็บไม่หมดเนี่ยดอกโปดๆอย่างเงี้ย สวยงามมากเลย เห็นไหม สวยงามมากเลยแถวบ้านยายพินจะมีเยอะถ้าใครต้องการแบบว่าอยากได้ดอกรัก ดอกมะลิสดดอกดาวเรืองอะ ทักมาหาเลยจ้ะเฟซสมเกียรติ หรือติดต่อมาทางยายพินก็ได้เนี่ย เดี๋ยวยายพินพามาซื้อน่ะ รับรับร้อยมาลัยด้วยนะใครได้มาลัยแก้บนถูกหวยรางวัลใหญ่อยากได้มาลัยถูกถูกอ่ะ แบบว่า ราคาส่งอ่ะใช้เยอะๆอ่ะทักมาเลยจ้ะแถวบ้านยายพินรับจ้างทำอยู่
ยืนอยู่กลาง
เนี่ยเห็นไหม
เออตอนนี้นี่แหละ
ปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกดอกหลงเต็มเลยเก็บไม่ทันเมื่อเช้า
เมื่อเช้า เก็บไม่ทันเลิกกันก่อน
เก็บไม่ทัน เลิกกันก่อนถ้าใส่
ตรงนี้คนเยอะ
อ๋อ
ตรงนี้สั่งให้พวกนั้นเข้ามา
อ่ะ แล้วเก็บไปป่ะเนี่ย
ไม่เก็บไม่เก็บทิ้งเลยปล่อยมันปล่อยมันบานเลย
อ๋อ ปล่อยบานหอม เยอะมากเลยนะเนี่ยอายุปีประมาณปีกว่าๆเนาะปีกว่าๆหน่อยนึง
แต่รอบนี้ดกจริงนะ
ดกจริง อยู่ที่บ้านหอมกลิ่นกรุ๊บเลย
เนี่ยแค่ดูเดี๋ยวแค่ดูคืนนี้เนี่ยเพราะมืดๆแล้วมันจะบาน
นั่นแหละ เยอะมาก
ก็เมื่อคืนนอนเล่นอยู่เนี่ยกลิ่นโชยเลย
อ๋อ เกษตรกรยามวิกาลที่บ้านก็นอนดึกทำโน่นทำนี่สี่ห้าทุ่มถึงนอน
ผมสี่ทุ่มผมถึงจะเข้าบ้านนอนเปิดไฟดับไฟไปแล้วไปแล้ว
เออเออ นั่นแหละนั่นแหละบางทีอ้าวสมเกียรติยังไม่กลับ มาจ้ะ เห็นไหม แถวบ้านยายพินจะมีนะมีไอเนี่ยมีมี มีดอกรักตอนนี้เมื่อวานก่อนขี่จักรยานไป ตรงโน้นน่ะ เขาทำไร่ไอ้นี่แล้วนะกุหลาบแล้วนะ
มีแล้วใช่ปะ
มีแล้วตรงไอ้ไอ้ตรงอะไรนะที่โผล่เส้นลาสลีออกมา
แต่งงานนอน
ตรงโน้นน่ะเส้นนะตรงอะไรวะตรงทางจะโผล่อ่ะ
อืมเขาเรียกเขาเรียกอะไรไม่รู้มันออกไปได้
อันไหนนั่นแหละ ไมสตาร์ป่ะ นั่นแหละนั่นแหละก่อนถึงไมสตาร์น่ะมีมีไร่ดอกไอ้ดอกกุหลาบไร่สวนใหญ่ด้วยนะ สวนใหญ่ด้วย
เดี๋ยวไม่รู้ก็จะให้หรือเปล่า
ดูเนี่ย
เอาให้หลวงพี่
มะลิที่สวยๆต้องดอกเนี้ยน่ะ เนี่ยดอกที่เขานิยมต้องดอกพันดอกแหลมอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยดอกเนี้ยถ้าดอกเนี้ยจะเป็นที่นิยมของตลาด
แรกหกเก้า
อ๋อมันมันมีชื่อพันธุ์ของเขาเขาด้วยเนี่ย
แจกกรรมการ
ต้องดอกใหญ่ๆแหลมๆอย่างเงี้ยจะเป็นที่ต้องการของตลาดดกมาก
บายบายเลย
ยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อน